Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพาแกมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบห้า วันที่ สองร้อยห้าสิบห้า อยู่บนเส้นทางของพระเจ้าอย่างไร ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ข้อที่ หนึ่งถึงเก้า พระธรรมสองโครินธ์บทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด พระธรรมอิสยาห์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ หนึ่ง ถึงบทที่ สามสิบ ข้อที่ สิบแปด หลายปีก่อนผมเคยอ่านเจอเกี่ยวกับเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นบริเวณชายฝั่งอิตาเลียนริเวียรา ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอิตาลี ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังขับรถสปอร์ตของเขาไปตามถนนเลียบทะเล มันเป็นเส้นทางที่สวยงามและชวนให้หลงไหล แต่ทว่าถนนเส้นนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่ตามองเห็นตลอดเส้นทาง เต็มไปด้วยป้ายเตือนต่างๆ แต่สำหรับชายหนุ่มคนนั้น ถนนเส้นดังกล่าวกลับดูดีไม่มีที่ติ เขายังคงขับรถด้วยความเร็วสูง โดยไม่สนใจป้ายเตือนเหล่านั้น แล้วโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น เพราะก่อนหน้านั้นไม่นานมีดินถล่มจนเกิดเหวลึก แต่เขากลับพุ่งตรงไปข้างหน้าโดยไม่หยุด และสุดท้ายก็พุ่งตกหน้าผาลงไป บางครั้งเราอาจไม่แน่ใจว่าเส้นทางที่เราเลือกจะพาเราไปถึงไหน ขณะที่บางครั้งเราก็รู้อยู่เต็มอกว่าปลายทางคืออะไร ถ้าว่าเรากลับยังเลือกที่จะไปต่ออยู่ดี ในมัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ พระเยซูทรงตรัสว่า มีเส้นทางหนึ่งที่นำไปสู่ชีวิต และมีอีกเส้นทางที่นำไปสู่ความพินาศ ป้ายเตือนต่างๆไม่ได้ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อข่มขู่ แต่เพราะความรัก เช่นเดียวกับป้ายเตือนบนชายฝั่งอิตาเลียนริเวียราที่ถูกติดตั้งเพื่อความปลอดภัยของผู้คน พระวจนะของพระเยซูในพันธสัญญาใหม่ และพระคัมภีร์ทั้งเล่มก็เช่นเดียวกัน ถูกมอบไว้เพื่อช่วยเราให้ยืนหยัดอยู่บนเส้นทางที่นำไปสู่ชีวิต แล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเราเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง และเมื่ออยู่บนเส้นทางนั้นแล้ว เราจะรักษาตัวให้อยู่บนเส้นทางนั้นต่อไปได้อย่างไร ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดข้อที่หนึ่งกล่าวว่า โอ้จงขอบพระคุณพระยาเวห์ เพราะพระองค์ประเสริฐ ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ พระเจ้าทรงแสนดี พระองค์ทรงรักเรา และทรงต้องการประทานสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรา พระองค์ได้จัดเตรียมถนนที่ยอดเยี่ยมสำหรับชีวิตของเราไว้แล้ว สดุดีบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดข้อที่เจ็ดบอกว่า พระองค์ทรงนำพวกเขามาตามทางตรง เพื่อไปยังเมืองที่พักอาศัยได้ พระองค์ไม่ต้องการให้เราร่อนเร่พเนจรในทะเลทราย มองหาแต่ไม่พบที่พักพิง หิวโหยและกระหายน้ำจนใกล้หมดแรง น้ำพระทัยของพระองค์คือไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราสามารถร้องทูลพระเจ้าได้เสมอ และเมื่อทำเราทำเช่นนั้น พระองค์จะตอบเรา ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดข้อที่เก้ากล่าวว่า เพราะพระองค์ทรงให้จิตวิญญาณที่กระหายอิ่ม และทรงให้จิตวิญญาณที่หิวโหยอิ่มด้วยสิ่งดี ในพันธสัญญาใหม่ เปาโลแสดงให้เห็นถึงการดำเนินชีวิตบนเส้นทางแห่งความรัก ท่านตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง ในจดหมายสองโครินธ์บทที่สิบสอง เราเห็นว่าท่านถูกวิจารณ์และเข้าใจผิดอย่างไม่ยุติธรรม จนกระทั่งถูกกล่าวหาว่าไม่รักชาวโครินธ์ เพราะไม่ยอมรับเงินจากพวกเขา แต่เปาโลอธิบายว่าท่านไม่รับเงิน เพราะไม่ต้องการเป็นภาระแก่พวกเขา โดยกล่าวในสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่สิบสี่ว่า ข้าพเจ้าไม่ต้องการสิ่งของของพวกท่าน แต่ต้องการตัวพวกท่าน เพราะไม่ใช่ลูกๆ จะสะสมทรัพย์ไว้ให้พ่อแม่ แต่พ่อแม่ควรสะสมไว้ให้ลูกๆ ความรักที่แท้จริงคือการเต็มใจที่จะเสียสละทุกสิ่งเพื่อผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน ในอิสยาห์บทที่สามสิบข้อที่หนึ่งถึงสองอิสราเอลวางแผน และไปขอความช่วยเหลือจากอียิปต์โดยไม่ได้ทูลถามพระเจ้า พระธรรมตอนนี้สะท้อนให้เราได้เห็นว่าบ่อยครั้งที่ประชากรของพระเจ้าวางแผนโดยไม่ได้ปรึกษาพระองค์ ปัญหาคือพวกเขาไม่ได้ต้องการรู้แผนการของพระเจ้าจริงๆ การนมัสการของพวกเขาเป็นเพียงพิธีการเท่านั้น อิสยาห์บทที่สามสิบข้อที่สิบห้า บอกเราว่า ความรอดของพวกท่าน อยู่ที่การกลับและหยุดพัก ความเข้มแข็งของพวกท่านอยู่ที่ความสงบ และความไว้วางใจ พระเจ้าทรงรอคอยที่จะอวยพรเรา อิสยาห์บทที่ สามสิบ ข้อที่ สิบแปด กล่าวว่า พระยาเวห์ทรงรอคอยที่จะเมตตาพวกท่าน เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรม และความสุขจะมีแก่ทุกคนที่รอคอยพระองค์ ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อใคร่ครวญว่า คุณเคยเพิกเฉยหรือไม่ได้สังเกตเห็นคำเตือนจากพระเจ้า เพราะคิดว่าเส้นทางดูราบรื่นสวยงามดีอยู่แล้วหรือไม่ การไม่ฟังส่งคำเตือนส่งผลอย่างไรต่อคุณ พระเจ้าทรงนำคุณกลับมาอยู่บนเส้นทางแห่งพระพรที่ทรงวางไว้ให้คุณอย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าที่รักเราขอบพระคุณสำหรับเส้นทางที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ เป็นทางที่นำไปสู่ชีวิตและพระพรอย่างแท้จริง ขอบพระคุณที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเรา แม้ในวันที่หนทางดูสับสน พระองค์ก็ยังทรงอยู่เคียงข้าง ขอทรงช่วยเราให้ดำเนินชีวิตด้วยใจที่สัตย์ซื่อ ติดตามพระองค์ด้วยความวางใจ ขอให้เราไม่ด่วนตัดสินใจตามความคิดของตนเอง แต่หันมาปรึกษาและฟังเสียงของพระองค์ก่อนเสมอ ขอให้ทุกย่างก้าวของเราสะท้อนความเชื่อฟัง และอยู่ในทางที่พระองค์ทรงพอพระทัย และเมื่อใดที่เราหลงไปจากเส้นทางที่ดีนั้น ขอทรงเมตตานำเรากลับมาอีกครั้ง ด้วยพระคุณและความรักมั่นคงของพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วนได้แก่ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกันกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ